สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับ นี่ครับวันนี้เรามาจัดเซตนะครับเอาใจคนแพ้คำว่า Limited Edition นะครับนี่ Limited Edition ทั้งชุดนะครับสีโคตรเจ็บ ใครพลาดล็อตนี้นะครับรับรองไม่มีอีกแล้วนะครับ มา งั้นก็มาไล่จากคันก่อนเลยละคันนะครับกับเจ้า Electa นะครับโฮนอสนะครับ Limited นะครับสีลุ้งออโรราทั้งคันนะครับ นี่เงาแวบๆเลยนะครับ ล็อตนี้นี่การเก็บงานมาดีมากนะครับและรู้สึกว่าน้ำหนักจะลดลงไปด้วยนะครับ receipt เก็บมาอย่างดีครับสีเก็บมาให้อย่างดีเลยครับตัวนี้นะครับล็อตนี้นี่ ได้เด้ยนี่อย่างสวยครับ ไกด์ทรงเคนะครับ นี่เห็นไหมพอมันโดนแสงก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับนี่ครับ สวยมาก ใครที่มองหาคันสวยๆนะครับราคาไม่แรงนะครับจัดตัวนี้ได้เลยนะครับ นะ กับเจ้า Electa Honos Limited นะครับ วันนี้ก็มาจับชุดคู่กับ Gmax Wolf Limited สีออโรรานะครับเบอร์พันนะครับ โคตรหล่อนะมาพร้อมเสากันล้มครับใส่เสากันล้มให้เรียบร้อยครับ นะพร้อมใช้งานทันทีครับนี่ receipt แต่ง อย่างเท่ครับ นะ ตัวนี้พอดีไปรื้อเจอแต่เบอร์พันนะครับแล้วมันเหลืออยู่แค่10ตัวสุดท้ายนะครับก็เลยมาจัดเป็นเซตให้นะครับคู่กับคัน Limited นะครับ เจ้า Electa Honos ตัวนี้นะครับนี่ให้ดูความสวยนะครับก็สำหรับสายกระพงนะครับสายกระพงนะครับยกกระดีนะครับตีการแลนนะครับแล้วก็เน้นงานรวมๆนะครับซื้อตัว7ฟุตนะครับส่วนคนที่เน้นสายตกหมึกนะครับ นะสายตกหมึกเผื่อตกสปิวแบบเทพๆนะครับก็ซื้อตัว8ฟุต3ได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวผมลองรวมราคาให้แล้วกันนะตัวนี้ รอก269นะครับคัน 1,490 บวกค่าส่ง150นะครับ จะอยู่ 4,390 บาทอ้าวมา ผมคิดไป 4,290 บาทแล้วกันนะครับสำหรับชุด7ฟุตนะครับ ส่วนชุด8ฟุตนะครับอยู่ 4,390 บาทนะครับเดี๋ยวแถมสาย NJ แปนให้นะครับไปถึงจะได้พร้อมใช้งานทันทีนะ โอเค วิธีการสั่งซื้อเหมือนเดิมนะครับครอปรูปให้ติดชื่อสินค้าหรือติดรูปสินค้านะครับ ทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 ได้เลยนะครับนะเดี๋ยวน้องแอดมินเขาจะจัดการให้ เราเลือกความยาวมาให้เรียบร้อยเลยนะครับบอกไว้ก่อนนะครับมีแค่10ชุดนะครับเพราะว่ารอกมันเหลือแค่10ตัวนะ จัดให้นะครับสีสวยๆนะครับใครที่มองหาคันสวยๆรอกสวยๆนะครับในงบไม่เกิน 5,000 บาท นะผมแนะนำตัวนี้เลยครับ ตกหมึกตกกระพงตกสปิวนะครับรวมๆครับตัวนี้ นะตัวนี้มีคลิปอัดคลิปเทสเยอะด้วย นะครับเดี๋ยวมาว่ากัน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ